สวัสดีค่ะ ตี๋บาวชาแนลวันนี้มาพูดถึงเรื่องบอนหูช้างด่างขาว ด่างเหลืองอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้บอนหูช้างด่างเหลืองซึ่งเป็น แม่เขาที่จัดจ้านมาก จัดจ้านจริงๆ ลูกเขาก็มีอยู่หนึ่งต้นนะคะ ตอนนี้ ช่วงนี้ยังไม่ให้ลูกให้หลานเท่าไหร่ ค่อนข้างจะหวงลูกอยู่ต้นนี้ ทีนี้มาดูบอนหูช้างด่างขาวบ้าง บอนหูช้างด่างขาว ต้นนี้ที่เราเคยนำเสนอไปนะคะ เป็น แต่ก่อนยังไซส์เล็กอยู่ตอนนี้เขา ใหญ่มาก ดูใบทุกคน นี่ อันนี้ต้นแม่เขานะคะ ต้นแม่ ลายเขาก็จะ ออกฮาร์ปออกลายวากิวด้วย แล้วมี ลูกดกมากขอบอกต้นหูช้างด่างขาวต้นนี้ ลูกเขาจะดกมากนะคะ นี่ ที่อยู่ในเข่งนี้ก็ยังมี ไซส์ค่อนข้างจะ เป็นคืบแล้วแหละ นี่ทุกคน ไม่มีคนถือกล้องให้นะคะ ต้องถือเอง นี่ไซส์เขาเป็นคืบแล้ว แล้วลายของเขาก็คือ จัด สวยค่ะ ถือว่าสวย เป็นลายวากิว ออกวากิว จะออกขาว ต้นนี้จะออกขาวลายสวยเนาะ ไม่มิ้น แต่จะ ให้มาดูวันนี้คือมันมีลายมิ้น เดี๋ยวจะให้ดูลูกเขาดีกว่า ให้ดูลูกๆเขาว่า ไซส์เขาประมาณไหนที่จะแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆเนาะ ราคาของหูช้างด่างขาวก็ ยังพอไปวัดไปวาได้อยู่เนาะ เดี๋ยวออกจากต้นแม่นี้ไปก่อนเนาะ มาดูหูช้างด่างขาวที่แยกจากแม่เขาไป นี่ค่ะ ต้นที่หนึ่ง ลายเขาจะประมาณนี้ ออกวากิว นี่ ออกวากิวเลย ใบนี้จะออกมิ้นมิ้นหน่อยนะคะ ไม่ใช่ขาว แต่จะออกขาวมิ้นออกเหลืองๆ นี่ ไซส์นี้ก็เดี๋ยวให้ดูไม่มีที่จะวาง คืบประมาณคืบหนึ่งนะคะ คืบหนึ่ง ต้นนี้ใครสนใจก็ทักแอดทักไลน์มาได้เลยนะคะ ใครสนใจก็ทักมาเนอะ นี่เรามีพอมีให้ได้บ้าง ต้นที่หนึ่ง นี่ต้นที่สองนะคะ ชอบโตเร็วหน่อยก็ลายนี้เลย ไปเร็วคือต้นนี้เลย โตไวนะคะ ไม่ขาวมากแต่ก็ด่างจัด ด่างแต่ไม่ขาวมากแต่ก็ด่างถือว่าด่างจัดนะคะ นี่ แต่มีใบนี้ที่จะพยุงให้เขาเติบโตได้ไวขึ้น นี่ต้นที่สองนะเพื่อนๆพี่ๆใครสนใจก็ทักมา เดี๋ยวไปดูต้นที่สาม อันนี้จะปลูกลึกลงจาก ข้างบนกระถางหน่อยนะ มันก็เลยดูต้นเล็กต้นเตี้ยก็ประมาณคืบหนึ่งเหมือนกันอันนี้เขาจะออกสีมิ้นท์นะคะ ด่างขาวมิ้นท์นะคะ นี่ ถ้าเป็นด่างขาวมิ้นท์ราคาก็ จะสูงขึ้นหน่อยนะแต่เราก็ไม่ซีเรียสเราถือว่าเรา ให้ไป ในราคา ไล่เลี่ยกัน เป็นด่างขาวมิ้นท์นะเพื่อนๆพี่ๆต้นแม่เดียวกันนะเนี่ยคือต้นขาวแม่เขาขาว แต่ลูกออกมาขาวมิ้นท์ นี่ค่ะ ใบหนึ่ง ออก half แล้วก็ ออก half mint นะคะใบเนี้ยออก half mint วากิวผสมด้วย ส่วนนี้จะออกขาว ท่านใดที่สนใจแบบ เอาแบบผสมผสานอย่างนี้ไปเลย เราก็งงเหมือนกันนะคะว่าทำไมเราปลูกหูช้างด่างขาว กับได้หูช้าง มิ้นท์กับหูช้างขาวมาด้วยกันเอาไปลุ้นเอาไม่ลุ้นเลยแหละคือสวยเลยแหละค่ะเพื่อนๆพี่ๆเนี่ย สวย ส่วนต้นที่ห้าไซส์ก็จิ๋วขึ้นมาอีกนิดนึง ออกมิ้นท์เหมือนกันค่ะ ออกมิ้นท์ แล้วก็ด่างขาวผสม เนี่ยค่ะ ก็สวยเหมือนกันนะคะออกมิ้นท์ด่างขาวผสม ส่วนบอนหูช้างด่างเหลือง ก็จะมีอยู่ต้นหนึ่งซึ่งพร้อมที่จะไปตั้งแม่ อันนี้เป็นลูก ต้นหนึ่งของแม่ที่ถ่ายให้ดูอะค่ะ มันให้แค่ต้นเดียว นี่ มันให้แค่ต้นเดียว นี่ช้างด่างเหลืองพร้อมตั้งแม่เหมือนกันนะคะ สูงประมาณ40 เซนได้ จัดเหมือนกันนะเพื่อนๆพี่ๆทุกคน ถือว่าจัด สวยมาก จัดทุกต้นจัดทุกใบค่ะสำหรับ ลายของเขาเนาะ หูช้างด่างขาวและด่างเหลือง สำหรับ ท่านใดที่สนใจนอกเหนือจากต้นไม้บอนหูช้างด่างขาวด่างเหลืองก็ ลองทักแชททักแอดไลน์มาถามไถ่ได้ดูนะคะเรามีบริการจัดหาให้ ท่านได้ ราคาย่อมเยาเหมือนเดิม ช้างด่างเหลืองนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่มาบอกกล่าวนะคะว่าเรามีต้นหูช้างด่างขาวและด่างเหลืองพอที่จะแบ่งเพื่อนๆพี่ๆชาวช่องตี๋บาวชาแนลได้กี่กระถางกี่ต้นเพราะว่าค่อนข้างจะทำจำนวนได้ช้าสำหรับบอนหูช้างด่างขาวนะคะ เขาค่อนข้างจะเติบโตช้า ไซส์ของบอนหูช้างด่างขาว ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆพี่ๆขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม รับฟังช่องตี๋บาวชาแนลนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาชม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องตี๋บาวเพื่อเป็นกำลังใจให้ถ่ายต้นไม้สวยๆให้ท่านดูนะคะ ช่องตี๋บาวชาแนลก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สวัสดีทุกท่านพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเพียงเท่านี้นะคะ ตี๋บาวชาแนล สวัสดีค่ะ